บักนาวก็สดสดเลยจะเก็บมาจากต้นใหม่ๆต้องเอามาเฮ็ดจังซี่ก่อนเนาะจ้ะมันจังมันจังนิ่มเนาะเพิ่นว่ามันจังออกน้ำเนาะเฮาต้อง
เขาเอิ้นว่าอีหยังกับบ้านเฮา
มาเหนียงจ้ะ
เนี่ย
<laughs> มันเนียงบักนาวเอาน้ำมันเด้อครับพี่น้องเอ
เหนียงบักนาวมันจัง้น้ำออก
ย เบิ่งเอาบักนาวบ้านข่อย <laughs> บ้านเจ้าเนียงบ่
บักนาวมันต้องเหนียงก่อนมันจังน้ำหลายเนาะค่ะแม่นเด้อเนาะค่ะเนาะแล้วก็ พาบักนาวเฮาก็อย่าพาแบบนะเฮาต้องพาเอาแขนมันออกเนาะมันจังค่อย
นี่ครับ
แจ้งให้
นี่จ้า
สูตรบ้านๆครับผม
โอเค
แจ้งให้เด็กน้อยแจ้งให้ผู้เฒ่าก่อน
โอเคโอเค
อ่า
มันหยังบ่ล่ะจกจากบ่ล่ะเนี่ยว่าหั่นโว้น้ำไหลอยู่
โอ้หลายอีหลีว่ะ
นี่เอาเลย
หลายคือเล่าว่าอีหลี
มันเป็น
เมื่อไรก็ได้
อ่า
พ่อนี่เนี่ยใส่ตำบักหุ่งก็ไม่นะ มื้อแดงเออก็ไม่ติดตำบักหุ่งจวดจาดให้กินเด้อจวดจาดมิวสิกเลย
อืม
เขาว่าบีบบักนาวต้องกัดเขียวเนี่ยก็คั่นบักนาว <coughs> ยังออกละ
<laughs>
มันจังออกนะหลายฉันบอก กันพูดได้ว่าเฮ็ดจังซี่มันน้ำมันบ่ค่อยออกเนาะจักสิว่าแนวใดล่ะ
นี่พอดีนี่เคยใส่ข้าวคั่วเขานะ
เดี๋ยวเด้อมันสิเผ็ดเม็ดมันสิ มันจะขมนะคะ
บีบสูงๆไม่ให้เพื่อไม่ให้เออ
ว่าคลิป ข่อยว่าคลิปมันสิจบนำบีบบักนาวนี่ล่ะ <laughs> มันยาวโพด
บ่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 เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะโอเคโอเคบีบมะนาวเออโอเคเปรี้ยวแล้วอืม
โอ้นี่น้ำแตกจุดๆเลยเอา
แล้วก็ใส่เอ่อข้าวคั่วใช่ไหม
ขาดบ่ได้ดอกครับคำว่าลาบนี่มันต้องมีข้าวคั่วเด้ครับ
ก่อนบ่
ถ้าบ่มีข้าวคั่วมันบ่แม่นลาบเด้
ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะนี่นะซ้ำนี่แล้วเนาะโอเค
อืมลาบปลามูลพี่น้องเอ้ย
แล้วตามด้วย ผงนัวนิดหน่อยนะคะ
ลาบปลามูลนี่นี่
โอเค
เนี่ยเอาเอาให้เล็กหน่อยก่อน
แล้วก็
คนก่อน
ขาดไปได้นะคะมันสิไอไอเขาเรียกอะไรนะข่าข่าหั่นแล้วก็ใส่หอม
ขาอ่อนขาอ่อน
ข่าอ่อนหั่น โอเค เดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งใส่บกพริกเด้อให้เด็กหน่อยก่อน
อัน
โอเคน้ำปลาน้ำปลานิดนึง
คั่วอาจสิเลอะแหน่เด้อครับเพราะว่า แบบบ้านๆจะเฮาเลยค่อยเก็บครั้งเดียวจบ
พอเล่นแล้วเด้อจ้า
ไม่ใช่อัน ม่วนเราบอกว่าใส่เผ็ดๆหน่อยนึงแน่
เออ
แล้วว่าลาบปลา
อ่ะคนแล้วเด้อจ้า
ไปเด็กหน่อยก่อน
มันยังไม่ได้ใส่พริกเนาะค่ะมันก็สีสันยังบ่งามเพราะว่าอยู่บ้านมีหลานเนาะค่ะหลานสองคนเพิ่นกินเผ็ดบ่ค่อยได้
อืมแม่นแม่น
แต่ก็มันกินเป็นแต่เสียสีสันจักหน่อย แจ๋ว
ได้ผลแล้วบ่ครับ
ได้อยู่จ้ะ
ต่อไปก็ให้เด็กน้อยก่อน
ยังบ่ ยังบ่เปรี้ยวปานใดนิดนึงนิดนึง
อ่า ตักให้โม่กับ ไอ้ตะวันซ้ำนั่นตัว
แบบนี้แหละเนาะอันนี้ของเด็กน้อยเนาะค่ะเด็กน้อยมันก็จะออกมาหน้าตาจังซี่เนาะค่ะ
เออ
เอามา
ขาวๆแน่
เอาน้ำหลายๆ
เอาหลังได้หลายบ่
อืมพอ
อ่าของเด็กน้อยก็ประมาณนี้เนาะค่ะ
โอ้
ต่อไปก็จะเป็น จวดจานมีสีก็คือของผู้ใหญ่เนาะค่ะก็คือ อันนี้ขาดไม่ได้พริกศรีสะเกษนะจ๊ะ
ว้าแน่นอนเด้อวะ
นี่
ความเผ็ดบ่ต้องเว้าถึง
โอเค
ยื้อ
เฮ็ดให้ดาเมียพอ
น้ำมีพอคือแม่แม่นบ่ครับ
อุ๊ยหอมหมดแล้วบ่ดวง <coughs> เอาจานมาดวงสิแต่งให้
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวซิมันก่อน
รสชาติ
เจ้าเป็นคนกินข้าวนำกันเลยติ
กินได้นี่ล่ะกินแล้วก็สิเมื่อ
เออกินแล้วก็ไปเปียกไปเปียกมัน
บ่ค่อยเปรี้ยวปานใดเอาจานมาเอาจานมา
ได้แล้วละเอาใส่ลงไป
อืม อ่ะโอเคเรียงผักเลยดวง
แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ อ่า เดี๋ยวก็พร้อมเสิร์ฟด้วยครับ
เอาจานเอา